สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng จะพาเด็กๆนะคะ มาบันทึกผลการทดลอง ภาพเคลื่อนไหวในแสงสีแดงและสีเขียวนั่นเอง จากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอของคุณครูแก้มในวันนี้ไปแล้วนะคะ เป็นการทดลองภาพเคลื่อนไหวในแสงสีแดงและสีเขียว เด็กๆสังเกตได้อย่างไรให้เด็กๆนะคะนำมันบันทึกลงในใบกิจกรรมวิทยาศาสตร์น้อยนั่นเองค่ะ ที่คุณ kru.phueng แจกไปนะคะ สำหรับเด็กที่ได้รับใบงานไปแล้วให้เด็กๆนะคะ บันทึกผลการทดลองนะคะ ลงในใบงาน กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยได้เลยค่ะสำหรับเด็กๆนะคะที่ไม่ได้มารับใบงานหรือที่ เรียนกับคุณ kru.phueng ที่โรงเรียนนะคะ สามารถที่จะบันทึกผลการทดลองในกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำการ บันทึกผลการทดลองหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปบันทึกผลการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการบันทึกผลการทดลองภาพเคลื่อนไหวในแสงสีแดงและสีเขียวนะคะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. ใบงาน 2. สีนะคะ ก็ประกอบไปด้วยสีดำ สีแดง แล้วก็สีเขียวค่ะ แล้วก็ดินสอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อตนเองลงไปค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนชื่อตนเองเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตการทดลองของคุณครูแก้มนะคะ ในกิจกรรมการทดลองภาพเคลื่อนไหว ในแสงสีแดงและสีเขียวอย่างไรให้เด็กๆนะคะ บันทึกผลการทดลองนะคะลงในใบกิจกรรมสร้างสรรค์ได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆบันทึกผลการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมบันทึกคำพูดของเด็กๆนะคะ โดยเด็กๆสามารถที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้บันทึกคำพูดของเด็กๆลงในช่องด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณ kru.phueng ก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ